มาหรือยังคะ มาแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ มาพบกับหนูแดงนะคะ และรถแต่งหล่ออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชม Raptor นะคะ 2.0 ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,769,000 บาทนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าแค่ body รถนะคะ ก็หล่อแล้ว นี่นะคะ เสริมหล่อเข้าไปอีกนะคะ ด้วยชุดเหล็ก Hamer รอบคันพร้อมใส่ยางโตๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูแดงจะพาพี่ๆชมรถรอบๆคันก่อนนะคะ และจะมาเจาะทีละจุดเลยว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ แต่บอกเลยว่าสุดแน่นอนค่ะ มาเลยค่ะ มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ เสริมหล่อด้วยกันชนหน้าเหล็ก Hamer แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว Hamer รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีดีไซน์ไฟแบบใหม่ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังเดิมนะที่ติดมากับตัวโรงงานอยู่แล้ว เสริมหล่อด้านบนด้วยสกู๊ปทรงฟิตแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคันแรกนะคะที่ใส่สกู๊ปกับรถ Raptor แบบนี้เลย ซึ่งหล่อและก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เป็นรูปม้าสี two-tone นะคะสีดำดำเงาตัดกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ และสำหรับซุ้มล้อนะคะ จะเป็นซุ้มล้อของ Raptor ที่ติดมากับตัวโรงงานอยู่แล้ว นี่นะคะ ให้ดูเลยว่านี่คือซุ้มล้อที่ติดมากับตัวโรงงานนะคะ แต่ว่าแม็กและยางนะคะ ยังเกินซุ้มล้อมา เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสเปคเขาเป็นสเปคอะไรนะคะ พี่ๆมาดูกันเลยค่ะสำหรับแม็กนะคะบอกเลยว่า พี่ๆ น่าจะเดากันได้นะคะ ว่าถ้าเราล้นแบบนี้จะต้องเป็นขอบ 20 แล้วก็ออฟเซ็ตลบ 44 แน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นออฟเซ็ตยอดฮิตสำหรับสายออฟโรดเลยนะคะ มาพร้อมกับยางโตโย RT 305 55 20 ค่ะ นี่เลยนะคะ คือที่มาของความออฟโรดของคันนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัว body ด้านข้างนะคะ จาก clean clean แบบนี้เลย เบ้ามือจับนะคะ หนูแดงติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และเปลี่ยนบันไดข้างด้วยนะคะ เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ เป็นตัวที่มีกันลื่นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งยอดฮิตเลย ในส่วนของ roll bar นะคะ ก็ติดตั้งเข้าไปด้วยนะคะ เป็น roll bar ทรงปืนของ Hamer นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 4 ด้วยนะคะ และสติกเกอร์ Raptor ก็ติดตั้งมากับตัวโรงงานเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ และมีตัวอักษรอะคริลิก Ranger นะคะ เสริมหล่อชิ้นสุดท้ายเลยก็คือเป็นตัวกันชนท้ายเหล็ก Hamer พร้อมห่วงสีแดงและก็มีปากนกแก้วด้วยนะคะ ที่สามารถลากรถลากเรือนะคะ คือใช้งานได้จริงเลยค่ะ นอกจากหล่อแล้วนะคะ ยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ชื่นชอบการแต่งสไตล์นี้ สามารถแคปรูปรถค่ะ ทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0615239524 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่ป้ายแดงพร้อมแต่งนะคะ หรือว่ามีรถอยู่แล้วก็สามารถนำมาตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ ตัดเนี่ยคือ